สร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากตามข้อกำหนด พร้อมระบุชนิดของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก กำหนดให้ หนึ่ง ช่องนะคะ มีความยาวด้านละ หนึ่ง เซนติเมตร ให้สร้างรูปสี่เหลี่ยม C D E F ที่มีด้าน ซี ดี ยาว สาม เซนติเมตร และด้าน ดี อี ยาว สอง เซนติเมตร แล้วตอบว่าสี่เหลี่ยม C D E F เป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดใด สี่เหลี่ยมหนึ่งช่องนะคะ มีความยาวด้านละ หนึ่ง เซนติเมตร เราจะเขียนด้าน ซี ดี ให้ยาว สาม เซนติเมตรก่อนนะคะ ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอ ลากเส้นนะคะ หนึ่งช่องก็คือ หนึ่ง เซนติเมตร สอง เซนติเมตร สาม เซนติเมตร ลากมา สาม ช่องนะคะกำหนดตัวอักษรค่ะ ที่โจทย์บอกมาก็คือ C D ต่อไปนะคะ ด้าน ดี อี ยาว สอง เซนติเมตร ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ ก็ต้องตรงลงมาค่ะ ให้ยาว สอง เซนติเมตร ก็คือลงมา สอง ช่องนั่นเองนะคะ ลากลงมา สอง ช่องค่ะ มี D แล้วต่อไปเขียนตัวอะไรคะ เขียนตัว E ต่อไปเราจะลากนะคะ อี เอฟ ให้ยาวเท่ากับ ซี ดี นะคะ ก็คือให้มีความยาว สาม เซนติเมตร ลากมา สาม ช่องค่ะ มี C แล้ว มี D แล้ว มี E แล้ว ต่อไปก็เหลือตัว F นะคะ เขียน F ค่ะ ต่อไปลากเส้นต่อจาก C มาหา F นะคะ ก็จะยาว สอง เซนติเมตร เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก C D E F ที่มีด้าน ซี ดี ยาว สาม เซนติเมตร และด้าน ดี อี ยาว สอง เซนติเมตร ด้าน ซี ดี ยาวเท่ากับด้าน อี เอฟ นะคะ ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันยาวเท่ากัน ด้าน ดี อี ยาว สอง เซนติเมตร ยาวเท่ากับ ด้าน ซี เอฟ นะคะ ด้านตรงข้าม ยาวเท่ากัน ด้านที่อยู่ติดกัน ยาวไม่เท่ากันนะคะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน สองคู่นะคะ แล้วด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราก็จะตอบว่าสี่เหลี่ยม C D E F เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สร้างรูปสี่เหลี่ยม D F G H ที่มีด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง สาม เซนติเมตร กำหนดให้ส่วนของเส้นตรง เอฟ จี เป็นด้านกว้าง สี่เหลี่ยมหนึ่งรูปมีความยาวด้าน ด้านละ หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ ให้ ด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง สาม เซนติเมตร ก็คือเราสามารถกำหนดด้านกว้างได้เอง ด้านกว้างเราอาจจะกว้าง หนึ่ง กว้าง สอง กว้าง สาม แบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าด้านกว้างของเรากว้าง หนึ่ง ด้านยาวเราก็ต้องนำหนึ่งไปบวก สาม เป็น สี่ ถ้าด้านกว้างของเรากว้าง สอง เซนติเมตร เราก็ต้องนำสองไปบวก สาม เป็น ห้า เป็นความยาวของด้านยาว ถ้าด้านกว้างเรากำหนดเป็น สาม เซนติเมตร นะคะ เราก็ต้องนำสามไปบวก สาม เป็น หก เป็นความยาวของด้านยาวก็คือ หก เซนติเมตร หรือเราอาจจะ กว้าง สี่ นะคะ ด้านกว้าง สี่ เซนติเมตร เราก็จะนำสี่ไปบวก สาม เป็น เจ็ด ความยาวของด้านยาวก็จะเป็น เจ็ด เซนติเมตร เราจะกำหนดด้านกว้างเป็นเท่าไรก็ได้ นะคะ แต่เมื่อกำหนดด้านกว้างแล้วให้ด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง สาม เซนติเมตร อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ เราจะกำหนด สอง เซนติเมตรค่ะ โดยให้ ส่วนของเส้นตรง เอฟ จี เป็นด้านกว้างนะคะ ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอลากเส้น สอง เซนติเมตร ดังภาพ เราก็กำหนดเป็นด้านกว้างก็คืออะไรคะ F G F G ยาว สอง เซนติเมตร ดังนั้นด้านยาวเราก็จะนำสองไปบวกสามเป็นห้า ด้านยาวของเราก็จะยาว ห้า เซนติเมตร ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอนะคะ ลากไป ห้า ช่องค่ะ ช่องละ หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กำหนดเป็นตัว D ค่ะ ต่อไป จากจุด G นะคะ ลากออกมาอีก ห้า เซนติเมตรนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือ ห้า ช่องนะคะ ช่องละ หนึ่ง เซนติเมตร มี D แล้ว F แล้ว G แล้ว D F G ตัวที่เหลือก็คืออะไรคะ ก็คือ H ลากเส้นต่อระหว่าง D มาหา H นะคะ ลากเส้นต่อเลยค่ะ ระหว่าง D มาหา H เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยม D F G H ที่มีด้านยาวนะคะ ยาว ห้า เซนติเมตร ซึ่งด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง สาม เซนติเมตร เพราะว่าด้านกว้างเรายาว สอง เซนติเมตรนะคะ ได้ดังภาพนี้ ดังนั้น ส่วนของเส้นตรง ดี เอฟ ก็จะยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอช จี อยู่ตรงข้ามกันใช่ไหมคะ ยาวเท่ากัน แล้วก็ส่วนของเส้นตรง ดี เอช ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอฟ จี อยู่ตรงข้ามกันยาวเท่ากัน แล้วด้านที่อยู่ติดกันจะยาวไม่เท่ากันใช่ไหมคะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันสองคู่ และด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราก็จะตอบได้ว่า สี่เหลี่ยม D F G H เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สร้างรูปสี่เหลี่ยม M N O P ที่มีด้าน เอ็ม เอ็น ยาวเท่ากับด้าน เอ็น โอ และด้าน โอ พี ยาว สี่ เซนติเมตร ด้าน เอ็ม เอ็น ยาวเท่ากับด้าน เอ็น โอ และด้าน โอ พี นะคะ ก็คือยาว สี่ เซนติเมตร เราจะลากด้าน เอ็ม เอ็น ก่อนค่ะ ลากด้าน เอ็ม เอ็น นะคะ สี่ เซนติเมตร ลากมา สี่ ช่องค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ กำหนดตัวอักษร M N ต่อไปเราจะเขียนด้าน เอ็น โอ นะคะ มี N แล้ว O เราจะลากลงมาทางด้านล่างนะคะ ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอลากเส้นลงมานะคะ สี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ มี N แล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นตัว O เป็นตัว O ค่ะ ต่อไปเราจะลากด้าน โอ พี นะคะ มี O แล้วใช่ไหมคะ ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอค่ะ ลาก หนึ่ง สอง สาม สี่ เขียนตัว P ต่อไปลากเส้นต่อจุดนะคะ จาก M มาหา P ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก M N O P ที่มีด้าน M N ยาวเท่ากับด้าน N O และด้าน O P ยาวด้านละ สี่ เซนติเมตรนะคะ รูปสี่เหลี่ยมที่ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ตอบ รูปสี่เหลี่ยม M N O P เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส